Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ กับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เราสองคนก็มีนัดกับท่านผู้ชมนะครับ ต้องมาเสิร์ฟเมนูอาหารอร่อยให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านนะครับ
ครับ
กับรายการเมนูซะดะอฺของเรานะครับ ซึ่งจะนำเอาเมนูต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจมานำเสนอสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับ จะมีทั้งเมนูที่ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้น
ครับ
รวมไปถึงเมนูที่ ยกระดับขึ้นมาหน่อยสำหรับผู้ที่พอมีฝีมืออยู่บ้างแล้วนะครับ ก็สามารถที่อาจจะนำเอาเทคนิคการตกแต่งจานของเชฟอลิฟนะครับ ลองไปทำกันดูก็ได้นะครับเอาละครับ
ครับ
มาถึงเมนูในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่น่าสนใจยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าใกล้เดือนรอมฎอนเข้ามาแล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนที่มีบารักัตรอมฎอนนะครับ
ครับ
นั่นก็คือจะเป็นเมนูอาหารที่เหมาะสำหรับ จะทานเล่นก็ได้นะครับ วันหยุดที่ ทั่วไปนะครับ รวมไปถึงช่วงเดือนรอมฎอนที่ท่านผู้ชมเตรียมตัวที่จะละศีลอด ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับสามารถทำทานตอนละศีลอด
ครับ
แล้วก็ก่อนเป็นมื้อหลักนะฮะ ก่อนเป็นมื้อหนักก็จะมีอาหารละ
ครับ
เขาเรียกเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เมนูที่ว่านี่คืออะไรนะครับเชฟ
ครับเมนูกุ้งทอดยัดไส้ชีสครับหรือว่ากุ้งป๊อปไส้ชีสก็ได้ครับ
โอ้โห มีหลายชื่อนะครับ แต่ฟังชื่อดูแล้วเป็นเมนูที่ออกมาแล้วต้องไม่ธรรมดาทั้งหน้าตาและรสชาติแน่เลยใช่ไหมครับเชฟ
เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกัน
อ่าได้ครับ
ครับ
ขอชื่ออีกสักครั้งครับผมยืนฟังยังจำชื่อไม่ค่อยได้เลยครับ
กุ้งทอดยัดไส้ชีสครับ
กุ้งทอดยัดไส้ชีสนะครับเป็นอาหารเรียกได้ว่าทำทานช่วงละศีลอดก็ได้นะครับหรือจะทำทานเล่นวันว่างๆ
ครับ ครับ
ก่อน ก่อนที่จะเข้ารอมฎอนนี่ก็ทำทานได้เช่นกันครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งเขาชื่ออะไรนะครับ
ใช่ จะเป็นกุ้งป๊อปไส้ชีสก็ได้
กุ้งป๊อปไส้ชีสก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้เชฟเลือกมาทั้งสองชื่อครับ มีทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นนะครับ
มีชื่อจริงกับชื่อเล่น
เอาละครับ ในช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะดะอฺครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีทำรวมถึงวัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูในวันนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ไปชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ช่วง ซะดะอฺทั่วไทย
งานมหกรรมอาหารโลก World Food of Asia หรืองานไทเฟก สองพันสิบสาม ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการในการเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกับการนำสินค้าอาหารหลากหลายชนิดเข้าร่วมจำหน่ายภายในงาน ในวันนี้เราไปเยี่ยมชมโรงงานของผู้ผลิต พร้อมกับรับฟังข้อมูลดีๆจากผู้ประกอบการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับงานไทเฟกครั้งนี้กันค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ ผมสมเจตปัญจวัฒนางกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทโฟร์ฟู้ดนะครับ บริษัทโฟร์ฟู้ดจำกัดนะครับ เราตั้งอยู่ที่ถนนเลียบคลองแปดนะครับ ลำลูกกาปทุมธานี ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทโฟร์ฟู้ดเนี่ยเราได้อยู่เบื้องหลังในการผลิตผงปรุงแต่งกลิ่นรสอาหาร เพื่อป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ ทั่วๆไป โรงงานเราเนี่ยนะครับ มีพนักงานทั้งหมด แปดสิบ กว่าท่านนะครับ แล้วก็เราผลิตด้วยภายใต้มาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็นทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะครับ แล้วก็ภายใต้มาตรฐานฮาลาล ตลอดเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้การจำหน่ายสินค้าหรือว่าอัตราการเจริญเติบโตของทางบริษัทเนี่ยค่อนข้างดีทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในประเทศไทยเองนะครับ แล้วก็ต่างชาติหลายๆ หลายๆส่วนหลายๆประเทศที่ได้นำสินค้าของทาง โฟร์ฟู้ด ไปใช้เนี่ยก็เริ่มติดตลาดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในปีนี้ที่เราเป็นปีแรกที่เรา ร่วมงานกับทางไทเฟกเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะขยายตลาดให้มากขึ้นนะครับ เพื่อตอกตอกย้ำแล้วก็เพื่อตอกรับกับตลาดที่อนาคตเนี่ยประเทศไทยจะเป็น กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารที่ว่าจะเป็นครัวของโลกครับสำหรับในงานไทเฟกในปีนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นปีแรกที่ทางบริษัท โฟร์ฟู้ด เนี่ยได้เข้าร่วมงานนะครับ เราก็เลยจะโปรโมทสินค้าในแบรนด์ไทยเชฟซึ่งเป็นแบรนด์มาตรฐานของทางบริษัทนะครับ เราได้จดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของแบรนด์ไทยเชฟเนี่ยเราก็จะแบ่งแยกออกเป็นสินค้าเป็นประมาณ สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือจะเป็นหมวดของคาวแล้วก็ของหวาน ถ้าในหมวดของคาวก็จะเป็นผงปรุงแต่งกลิ่นรสไม่ว่าจะเป็นผงหมักผงปรุงผงปรุงแต่งรสไก่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแนวของหวานก็จะเป็นทางด้าน เครื่องดื่มผงสำเร็จรูปนะครับสำหรับพร้อมรับประทานได้เลยชงพร้อมรับประทานได้สำหรับบริษัท โฟร์ฟู้ด นะครับก็จะอยู่ที่บูธ สอง เอ เอ สามสอง นะครับแผนก grocery หรือแผนกของชำสำหรับในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ก็จะเป็นในส่วนของ trade นะครับส่วนประชาชนทั่วไปก็สามารถไปในวันที่ ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบหก สามารถเข้าไปเลือกเลือกซื้อเลือกชมได้ผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ฟู้ด ทุกสินค้านะครับถ้าเป็นชาว muslim สามารถเลือกซื้อได้ด้วยความสบายใจนะครับอันนี้ โฟร์ฟู้ด การันตีได้เลยครับ
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะครับ วันนี้จะเป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับหรือว่าเป็นเมนูอาหารว่าง
ครับ
ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำทานได้วันว่างๆวันสบายๆนะครับ หรือใครที่จะจดมาร์กไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะลองทำทานในช่วงเดือนรอมฎอนนะ หรือช่วงเวลาที่ละศีลอดก็เลือกเอาไปทำได้นะครับ
ครับ
วันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
กุ้งทอดชีสยัดไส้ครับ
กุ้งทอดชีสยัดไส้ หรือว่ากุ้งป๊อปไส้ชีส
ครับ ครับ
ผมเรียกถูกไหมครับ <laughs> เอาละครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่เชฟอลิฟจะนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวให้เชฟแนะนำก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับก็มีแป้งสาลีนะครับแล้วก็จะมีเกล็ดขนมปังนะครับแล้วก็
อืมครับ อ่าฮะ
เนื้อไก่สับกุ้งสับนะครับแล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสนะครับแล้วก็
ครับ อ๋อ โอ้
พริกไทยพริกไทยป่นนะครับเกลือป่นนะครับผงปรุงรสปาปริ พริกป่นปาปริก้านะครับแล้วก็ไข่ไก่ครับ
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ที่จะทำได้ออกมาเป็นเมนูกุ้งทอดยัดไส้ชีสนะครับ ผมเห็นตัวมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ อยากจะลองทานเลยนะครับ
ครับ
ตอนแรกที่เชฟบอกเป็นเมนูกุ้งทอดยัดไส้ชีสผมนึกว่าจะกุ้งจะมาเป็นตัวเลยนะ แต่นี้เราจะใช้เป็นกุ้งกุ้งสับนะครับ
อ่า กุ้งสับ ครับ
Your smile. And yet, and yet, so hard, so hard. Remember, remember your eyes, your eyes. Most of all, I remember your smile.
เอาละครับในขั้นตอนแรกเชฟอลิฟจะเริ่มในส่วนไหนก่อนดีครับ
ครับก็มาเริ่มหมัก เนื้อสัตว์ก่อนนะครับ
อืมครับผม
ครับก็จะเป็นกุ้งสับนะครับ
กุ้งสับนะฮะ
อันนี้เราไม่ไม่ได้เอา เนื้อกุ้งอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ เอาอะไรด้วยครับ
เป็นเนื้อไก่ด้วย
อ๋อครับ ผสมกับเนื้อไก่นะฮะ
ครับผสมกัน
เนื้อไก่กับเนื้อกุ้งเวลาเขาเขาทำเป็นเมนูอาหารเขาจะเข้ากันได้ดีใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
คือเนื้อไก่เขาก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมแล้วก็จะมีรสชาติของเนื้อกุ้งแซมอยู่ข้างในนะฮะ
ใช่
สำหรับคนที่แพ้กุ้งหรือว่าไม่ชอบทานกุ้งอะเชฟ
ก็เนื้อไก่อย่างเดียว
เนื้อไก่อย่างเดียวก็ได้
ครับ
หรือจะใส่เป็นเนื้อปูอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เนื้อปูเขาจะไม่ค่อย ยึดติดอ่ะเขาจะยุ่ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับ
ครับผม
แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ
พริกไทยป่นนะฮะ
ครับต่อไปก็
อันนี้เป็น
พริกป่นปาปริก้านะครับ
พริกป่นปาปริก้านะครับก็จะไม่ไม่ให้ความเผ็ดเท่าไหร่แต่จะให้เป็นกลิ่นนะฮะ
ครับ ใช่ แล้วก็สี
เป็นกลิ่นแล้วก็สีนะฮะอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับทำได้หลายเมนูเลยสำหรับผงปรุงรสไก่นะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็คลุกเคล้าเข้าไปให้เข้ากันนะครับ
อืม เดี๋ยวเราจะมายัดไส้ชีสอีกทีนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะปั้นมัน
โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทานมากเลยครับเมนูที่เกี่ยวกับชีสนะฮะหรือว่าเป็นเนยแข็งเนี่ยชอบทานมากเลยนะฮะ
อืม ครับก็เข้ากันแล้วนะครับเราก็
ครับผม
มาเตรียมในส่วนของ
เข้าไปก่อนนะฮะ
ครับ ไข่ไก่นะครับเราก็
ไข่ไก่นะฮะอันนี้ที่เราจะจะชุบแป้งใช่ไหมครับอ๋อ
จะชุบนะครับเราจะปั้นแล้วก็มาชุบแป้งอีกที
ไข่ไก่ก็ใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะฮะ
ใช่ครับจะใช้แค่ไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวตัวกุ้งที่ เชฟ หมักไว้นี่ก็ออกเป็นสีแดงจากพริกปาปริก้าเหมือนกันนะฮะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียม ก็เรียงลำดับเลยนะครับเราก็จะ
อ่าครับผม จะเพิ่มความง่ายในการทำอาหารด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ มอสซาเรลล่าชีสนะครับเราก็เอามา
ครับผม อันนี้ชนิดที่เป็น ยังเป็นก้อนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่เป็นก้อนที่ยังไม่ได้ สไลด์มาหรือว่าอะไร
อ่า แต่
เราก็นำมา
เรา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 ต้องต้องใช้แบบนี้ใช่ไหมฮะ หรือว่าถ้าเป็นแบบ
ถ้า จะให้
สไลด์มาแล้วอะฮะ
จะให้สะดวกนะครับใช้แบบนี้สะดวกกว่าเพราะว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ยัดไส้ไปได้เลย
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ
ประมาณนี้
ตัวมอสซาเรลล่าชีสนี่เขาก็จะให้ถ้าท่านผู้ชมได้ลองทานพิซซ่า
ครับ
ก็คือชีสตัวนี้แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะให้ความยืดยืดแล้วก็
ยืดยืด
มันๆนะฮะ
ครับ ครับแล้วหลังจากนี้นะครับหลังจากที่เราคลุก เนื้อสัตว์ให้เขาเข้าที่แล้วนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ
ครับผม อือฮึ
เตรียม
มีอะไรบ้างครับน้ำ
น้ำ ครับเอาไว้ชุบมือตอนที่ปั้นเนี่ยครับมันจะติด
จะได้ไม่ติดมือนะฮะครับผม
ใช่แล้วก็ ตั้งกระทะรอทอดเลยครับ
ตั้งกระทะ ร้อนเลยนะครับแล้วก็มีเตรียมภาชนะสำหรับ ซับน้ำมันเวลาตักขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาปั้นกันครับเอาละครับทีนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ตามที่เชฟบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
กระทะตั้งไฟนะฮะ
ครับ
ตั้งไฟเลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งไฟเลยครับ
ใช้เป็นไฟประมาณไหนครับเชฟ
ก็ไฟกลางๆนะครับ
ไฟ กลางนะฮะ
ครับ
โอเค ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการ ปั้นกันนะฮะ
ครับ นี่นะครับก็ปั้นไปแผ่เขาออกนะครับแล้วก็
อ๋อครับ
เอาชีสนะครับใส่ไปตรงกลางนะครับ
ชีสใส่เข้าไปข้างในเลยนะฮะ อืม
นี่นะครับแล้วก็หุ้มให้เขา
อ๋อครับ
มิดชิดนะครับ เท่านี้ นะครับแล้วเราก็
เป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยนะฮะ
ปั้น ใช่ครับ
อ๋อ
ชุบแป้งนะครับ
ครับผม แล้วก็ตามลำดับมาเลยใช่ไหมครับชุบแป้งเสร็จก็มาชุบไข่นะฮะ
ใช่ครับ ชุบไข่ นะครับ
แล้วก็มาจบด้วย เกล็ดขนมปัง
ครับแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังนะครับ
นะ โอเคงั้นทีนี้เดี๋ยวผมจะช่วย
เดี๋ยวคลุกเกล็ดขนมปังให้ดีกว่า
ช่วยเชฟอลีฟนะฮะบิสมิลลาห์
ครับ คลุกแล้วก็บีบบีบนะครับ
บีบให้แน่นๆนะฮะ
ใช่ครับ
มาถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเป็นการ สร้างกิจกรรมให้กับครอบครัวนะให้กับคนในบ้าน โดยเฉพาะบ้านไหนมี ลูกสาวนะฮะน้องๆ ก็สามารถที่จะมาลองเข้าครัวทำอาหารได้นะฮะ
ใช่ครับ
ปลูกฝังการทำอาหารนะฮะ วางเสร็จแล้วก็บีบให้ แป้งเขาจะได้ไม่หลุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเวลาตอนทอดนะครับแป้งจะได้ เกาะแน่น
โอเค
Can you hear the rhythm of Allah's creation, the rhythm of the clapping of the thunder and the rain? Can you see the rhythm of Allah's creation, the lightning and the leaves and the seasons as they change? Watch the children in the field spinning round and round. Watch their lanky, dizzy, silly falls upon the ground. They grip on to long grass, afraid of spinning with the sun. Reality deceives them neath a smiling mask of fun.
ครับนี่เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกุ้งแล้วก็เรา
ครับ
ยัดไส้
ยัดไส้ชีสไปแล้ว
ได้ไส้ชีสไปแล้วนะครับก็หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับนี่ถ้าให้ผมตั้งชื่อนี่
ครับตอนนี้ ครับ
ผมตั้งชื่อเป็นโดนัทกุ้งสอดไส้ชีสนะครับ <laughs> เอาละครับทีนี้เราก็เตรียมน้ำมันไว้นะครับ
ครับน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ
ให้น้ำมันร้อนได้ที่นะครับวิธีเช็คน้ำมันอย่างที่เชฟเคยบอกยังไงนะครับเชฟ
ครับก็ดู เอาเกล็ดขนมปังครับใส่ลงไป
โยนมาเลยก็ได้นะฮะอืมโอเค
ครับ นี่ก็
ทีนี้ถือว่าได้ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเลยครับ บิสมิลลาห์ เวลาใส่ ลงน้ำมันทอดอ่ะ ถ้าคนที่เคยทำแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะฮะแต่ละคนที่เริ่มทำก็
ครับ
ใจเย็นๆไม่ต้องตกใจนะฮะค่อยๆวางนี่แหละปกติไม่ต้องโยนนะบางบางคน
ไม่ต้องโยนแรงถ้าโยนแรงเดี๋ยวมัน
บางคนตกใจในถือหางแล้วก็ปล่อยโยนน้ำมันก็กระเฉาะออกนะฮะ
ใช่ จะกระเด็นขึ้นมา
ดูอย่างเชฟเนี่ยฮะแทบจะเอานิ้วจุ่มเข้าไปนะ อ๋อคือเรามีสอดไส้ชีสไว้ข้างในใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ข้อสำคัญเลยนี่เราต้องต้องห่อชีสให้มิดใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับต้องห่อให้มิดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะละลายแล้วก็
ต่อเขาเรียก ห่อให้มิดชีสใช่ไหม
<laughs> ห่อให้มิดชีส
อ่าครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวชีสเขาละลายแล้วก็จะออกมาข้างนอกจะมาแตกข้างนอกใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่ครับ
อืมโอ้โหเหมือนเหมือนเลี้ยงไว้เลยนะครับเชฟลิฟ ใช้เวลาในการทอดนี่ก็คงไม่น่านานใช่ไหมครับเชฟเพราะ
ไม่นานครับแป๊บเดียว
ไก่กับเนื้อกุ้งเขาก็สุกง่ายอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
ดูดูสีข้างนอกให้พอเหลืองๆใช่ไหมครับ
ครับ อืม ใช่ครับตอนนี้ก็ ก็เตรียมภาชนะที่จะพักเอาไว้นะครับก็มีกระดาษซับน้ำมันด้วยนะครับ
อืมครับผม ก็ขึ้นมาอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบทานนะฮะ
ใช่
ซับน้ำมันให้เขา
พักไว้
อ่าให้น้ำมันออกไปจากตัวนี่สักสักนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะฮะ
ครับ
เป็นไงครับเชฟ
ครับก็ ได้ที่แล้ว
เริ่มได้ที่แล้วนะครับ
ครับ
บิสมิลลาห์ ก็ตักมา วางไว้บนกระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะฮะซับน้ำมันก่อนจะได้มันไม่เยอะจะได้ไม่เลี่ยนนะฮะ
ใช่ครับ ก็ไม่ต้องทอดนานนะครับเพราะว่าถ้าทอดไปนานๆชีสข้างในเขาจะเดือด แล้วเขาก็จะหาทางออกมาข้างนอกนะครับ
อ๋อ เขาก็จะปะทุออกมาข้างนอกได้นะฮะ
ใช่
นี่ท่านผู้ชมใจเย็นนะครับตักขึ้นมาจากเตานี่อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อย่าเพิ่งทานนะ เพราะข้างในนี่ผมบอกได้เลยว่าชีสนี่ต้องร้อนแน่เลยนะฮะ เอาละครับเป็นไงครับเชฟนี่ถือว่าเรียบร้อยยังครับ
ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน
ครับผม
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็เตรียมที่จะมาลงมือจัดจานกันครับวันนี้เชฟก็มาตกแต่งมาสวยงามเลยนะครับ
ครับ
มีทั้งเป็นใบไม้จากมะเขือเทศนะฮะแล้วก็จาก
แตงกวา
แตงกวานะครับแล้วก็มีดอกซึ่งทำมาจากแตงกวาแล้วก็เป็นเกสรจาก
แครอทครับ
แครอทข้างในนะครับออกมาสวยงามครับท่านผู้ชมที่ พอมีฝีมือหน่อยนะฮะก็ลองทำกันดูได้นะครับเอาเลยครับวันนี้เชฟจะตกแต่งไงครับ อืม นี่ถ้าเวลาเราทานนี่จะทาน คู่กับอะไรได้บ้างครับเชฟ
ก็เป็นซอสพริกก็ได้นะครับแล้วก็ครับแล้วก็หรือจะเป็นมายองเนสก็ได้
ซอสพริกก็ได้นะฮะ
นะครับวันนี้วันนี้เตรียมซอสพริกเอาไว้ให้
อืม อ๋อครับผม
นะครับ
อืม
ครับ
เอาละครับและนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เชฟ
ก็
เสิร์ฟมาพร้อมกับ ซอสมะเขือเทศและก็ซอสพริกนะฮะเอาละครับอีกหนึ่งเมนูครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับกับเมนูอะไรนะครับเชฟ
ซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับ กุ้งทอดชีสยัดไส้ครับ
กุ้งทอด ชีสยัดไส้นะครับเอาละครับในช่วงหน้าช่วงสระชวนชิมนะครับเราจะมาลองพิสูจน์เมนูนี้กันครับ
Bismillah, Bismillah,
Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. Alhamdulillah.
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing is a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน
But you're telling everyone you meet, just giving one.
งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ด
You always talking about it,
เอเชียสองพันสิบ สามยี่สิบ
just giving one.
สองถึงยี่สิบ
I guess doing good thing is their habit, just giving one.
หกพฤษภาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบ หกณ อิมแพ็คเมืองทอง
Everybody has none right.
ธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ วันนี้เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าน่าทานเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
กับเมนูเรียกน้ำย่อยอีกหนึ่งเมนูจากรายการเมนูซะดะของเรานะครับ วันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะครับเชฟ
กุ้งทอดชีสยัดไส้ครับ
กุ้งทอดชีสยัดไส้นะครับหน้าตาออกมาสวยงามน่ารับประทานอีกแล้วนะครับจากฝีมือเชฟอาลีฟนะครับ
ครับ ครับ
ผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะครับ ในการลองชิมนะครับ
เอาเลยครับ
แล้วก็เชิญเชฟร่วมชิมไปพร้อมกับผมเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ บิสมิลลาห์ นี่เชฟก็ เสิร์ฟมาคู่กับ มีซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับ หรือจะทานเป็นน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
น้ำจิ้มไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ ผมขออนุญาตลองชิมนะครับ บิสมิลลาห์ อืม อัลฮัมดุลิลลาห์อีกแล้วครับเชฟ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ต้องบอกว่าประทับใจนะครับ แล้วก็รสชาติออกมานี่สะด้านะครับเชฟ เป็น ข้างนอกเนี่ยจะกรอบด้วยขนมปังกรอบของเรานะครับ เกล็ดขนมปังนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้างในจะได้เป็นรสชาติของ ไก่ แล้วก็จะ รู้สัมผัสได้ว่ามีกุ้งด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญตัวชีสข้างในครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าทานร้อนๆนี่จะเห็นได้ว่าตัวชีสเนี่ยยืดยาวออกมาเลยนะฮะเพราะเป็นมอสซาเรลล่าชีสที่เราใส่เข้าไปข้างใน
ยืดเลยครับ
แล้วก็รสชาติจะออกมันๆนะฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่ไม่เลี่ยนมากนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองทำแล้วก็ลองทานกันดูได้นะครับ จะเป็นวันหยุดว่างๆ ลองทำกันเลยฮะ หรือว่าจะเป็น
ครับ
อย่างที่ผมบอกครับ ช่วงนี้ใกล้รอมฎอนอาจจะทำเครื่องหมาย มาร์กไว้กับเมนูนี้นะครับ ที่จะทำ ละศีลอดก็ได้นะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผมแนะนำจากทางรายการเมนูซะดะนะครับ
ใช่ครับ
เมนูนี้ต้องบอกว่ากดไลค์เลยนะครับเชฟ เอาละครับแต่ท่านผู้ชมถ้าได้ลองทำกันแล้วครับก็อย่างเช่นเคยนะครับส่งรูปเข้ามานะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะครับยังไงครับเชฟ
ใช่ครับ เรา ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับก็ไปทาง ไปรษณียบัตรก็ได้นะครับจดหมายก็ได้นะครับหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ
ครับผม
เราก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับเรานะครับก็เป็น ฮิญาบนะครับจากร้านฟาริดาช็อปนะครับส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยครับ
ครับผมนอกจากท่านผู้ชมจะส่งรูปเข้ามาร่วมสนุกกับเราแล้วก็ยังสามารถที่จะแนะนำเมนูอาหารนะครับเข้ามาได้นะฮะหรือจะมาแนะนำติดชมรายการก็ด้วยความยินดีเลยนะครับ
ครับ ครับ
หรือถ้าไม่ได้แนะนำเมนูอาหารไม่ได้ส่งรูปภาพเข้ามาก็ไม่เป็นไรสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้เข้ามาทักทายกันได้หรือจะเข้ามากดไลค์แต่ละเมนูที่เราได้โพสต์ลงไปนะฮะก็ทุกทุกไลค์ทุกโพสต์ทุกข้อความครับถือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตรายการเมนูซะดะอฺนะครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับเป็นร้านอาหาร
ครับ ครับ
muslim สไตล์ขันโตกเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับใครที่ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ไปแอวเหนือนะครับก็อย่าลืมแวะไปทักทายแวะไปลองชิมอาหารของเขาได้นะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดมากยำทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วก็เขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยก็ลองเลือกดูตามความต้องการเลยนะครับ
แล้วก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่ muslim เราไม่ควรพลาดนะครับงานเขาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับในเดือนนี้แล้วนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม ครับซึ่งภายในงานก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหาภายในงานนี้ด้วยนะครับงานเขาก็จะมีขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ งานเขาจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยและก็โคโลนเมเซ่ครับ
ครับและขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราครับ
สำหรับผู้ที่ชมรายการเราไม่ทันนะครับหรือดูขั้นตอนกรรมวิธีการทำไม่ทันนะครับจด
ครับ
เมนูส่วนผสมไม่ทันก็สามารถที่จะชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube นะครับในนั้นก็จะมีให้ท่านเลือกหาอยู่หลายเมนูเลยนะครับก็ลองเลือกหาเลือกชมแล้วก็สามารถที่จะลองเอาไปทำกันดูได้นะครับกับรายการเมนูซะดะอฺของเรานะครับเอาละครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาดีๆแบบนี้เราก็จะมาทำหน้าที่เข้าครัว
ครับ ครับ
นำความบันเทิงมาสู่ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาลิฟระเกียรตินะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.